สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าสารนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ครับคือต้นสารนะครับพี่น้อง นี่ ต้นสารนะครับ เอฟ ซี นะตอนนี้สมุนของผมนะครับ พี่น้องทุกท่าน ไม่รู้เจออะไรนะครับ นะควัดใหญ่เลยนะครับ พี่น้อง โอ้โห ดึงรากไม้ นะครับเอาแม่ตรงนี้ อย่ารอช้า <laughs> เป็นหนูแน่นอน
อืมเห็น
ดูครับพี่น้อง เอฟ ซี ลุ้นเนาะมันคืออะไร น่าน่าจะเป็นหนูนะฮะพี่น้อง นะครับ ว่า หมาผมนี่มันพานหนูนะฮะ เอฟ ซี นะ มามามา มาทำการอุดหนู โอ้ ทั้งดังกึกๆเลยนะครับพี่น้อง อ่ะหนูนี่
ข้างดังเหรอ
เออทั้งดังกึกๆเลยฟังเสียงนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้บ่
นี่นี่ เฮ้ยเอ็ดลงไปอีนี่เหรอขุดลงไปเห็นนะฮะนะ
อืม อืม อุ้ย อุ้ย มันทั้งดังกึกๆเลยนะครับพี่น้อง นี่ฮะ อยู่กลาง ป่าสารนะฮะ เอฟ ซี โอ้ อืม ต้องอูดต้องอูดนะฮะ เอาควัดตะกุยขึ้นมา อืมนอนเฝ้านั่นแหละ อย่าให้หนูออกเด้อ
ก็พาเอามาอย่างนี้ ฟันเมี่ยงอยู่นะ
เฮ้ย อ่ะ
ฟันเมี่ยงนี่
โอ้แมงก็เยอะนะฮะ
ตัวเอาตัวโตมหูนี่ ฟันก็ตามหูเลย
มันหลายตัวบ่ ตรงนี้ นี่เข้าไปแล้วนี่ เอาหัวมุดเข้าไปแล้วนี่
มันใช้หนูครัว
ใจหนูเป็นครัวนะฮะ เอฟ ซี โอ้โห นี่ครับใครที่ไม่เคยเห็นต้นสารนะครับพี่น้อง ชาวบ้านก็นิยมเอาไป แกงนะใส่หนู นะครับผม
ในเมืองก็ไปทำไม้ดอกไม้ประดับ
อืม อืม อยู่ในเมืองเอาไปประดับบ่
อ๋อ
อ๋อ โอ้น่าจะเป็นรังหนูเนี่ยนะ นะครับ โอ้โหโอ้โห เป้าเลยครับตัวนี้ ยังไงลูก มันจะออกมาทางนี้บ่หนูน่ะ เอาควัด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  อืมควัดเข้าไปควัดเข้าไปนั่นแหละ เออควัดแล้วก็นอนเฝ้าเออถูกต้อง เอาเข้าไปเอาเข้าไปลูก อืมเหนื่อยเหนื่อยก็พัก อืมพักก่อนนั่นแหละ ด้านนู้นก็ วัดอีก โอ้โห ยุง แมงก็เยอะ นี่นะฮะพี่น้อง ทำแบบนี้นะครับพี่น้องอูดหนู นะครับ เอฟ ซี ตบบึ๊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 บแบบนี้ แบบนี้นะฮะก่อไฟแล้วก็ตบแบบนี้ครับ วีวืบนะ เอฟ ซี ทุกท่าน อะไร ไปทางไหน ควันไปทางไหน ทำไมควันไม่ออกเลย ออกทางนี้แล้ว
อ๋อ
ควันออกทางนี้ควันออกทางนี้ เออไอ้ดำก็เฝ้าอยู่ ลุ้นกันนะครับพี่น้องว่า จะได้หนูหรือเปล่านะครับผม อย่าไปไหนเด้อลูกเด้อ
อืมมันทานมัน
เฝ้าอยู่ตรงนี้แหละ
ไฟมันลุกก่อน
ไฟขี้ค้านบ่
ไฟ
อือหือ
มันไม่ลุกเลยนอนปิดหัว
นี่ นะครับ เราอูดหนูเสร็จแล้วแล้วก็ มอดไฟนะฮะดับไฟไว้เนาะ เดี๋ยวไฟไม่ป่านะ เอฟ ซี นี่แบบนี้นะครับพี่น้อง ตบบื้อๆแบบนี้นะ เอฟ ซี นะครับ เพื่อที่จะให้หนูมันออกนะ เอฟ ซี อ๋อไอ้ดำนี่ก็เฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ควันสมองส่งเสียงออกตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็เฝ้ารูแปวเนาะ
เยี่ยว
ยังไงอีก ใจเย็นเออดูตรงนั้นแหละลูกเออ ดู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  ออกมาหรือยัง ควันออกเยอะแล้วครับพี่น้อง หนูน่าจะออกทางนี้ครับ เอฟ ซี นี่ครับควันออกมาทางนี้ครับพี่น้อง นู่นเจออะไร ดูนู่นดูรูนู่น ดูรูนู่น เออ จอบเอา อืม เดี๋ยวหักออกอันนี้น่ะ เออ จะไม่ได้ขวางตาจะเห็น อ่า โอเคเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนป่านะครับ เอฟ ซี คลิปนี้สวัสดีครับ